จะเป็นผ่านแถวนี้นะครับ ข้ามไปฝั่งต้นของประเทศ
อืม อันนี้ใส่ชุดนี้นะคะ
บ้านน้องว่าหันเปิ้นช่วยดูแลหมาได้ขอคำแนะนำเปิ้นเขาจะช่วยหมาตัวนี้จะได้
อืม ปกติมันอย่ามาแต่ไหนหมาตัว
จะมาแถวๆนี้ครับแถวๆหน้านะครับ
ฟังได้นะ
แต่ข้ามส่วนมากจะข้ามตางมาครับ
อืม
ข้ามตางมา ข้ามตางมากับหากลับมาตอนนี้นะครับ
กูเตรียมอาหารให้ตลอดเลยแหละ
ครับเตรียมครับเตรียมก็เตรียมเอาข้าวเอาอย่างมาให้ครับข้าวส่วนมากจะแลงครับ
อืม
ช้อนหอมมันเล็กหน่อยนะคะ
มันก็หู้จักฟอรถอยู่นะอ่างเนาะ
นั่งกลางนั่งกลางกล้อง
นี่รู้ไหม
แม่นเออแม่นมันน้องแม่น
แม่นละแม่นละ
ฟองนี่คือ
อืม
ฟองจริง
โอ้โหโหโห ฮันเนาะโหลดฮันเนาะ ซ้ายมือ
ปีอยู่นี่แหละปีมีมอไซค์มากัดไงมันเข้าไปนี่แกห้องงู เบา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  โอ้นี่ ไต่หัวครับจับไต่หัว
บ่ต้อง
หนีขั้นบอกว่าหนีก็คือหนีโอ้
แง่งอยู่นะ
นี่เหี่ยวใส่พ่อนี่มือหากี่ละ
โอ้ไปไกล
แต่อยู่ลงน้ำทิพย์นะครับตั้งนานนะครับ
แล้วมันติดคอเนี่ยนะ แล้ว
ฟังนี่มันก็ถามว่ามันดินมันก็สัวบวง
ไปกินเรา
เป็น
มีรุด ถ้าสไลด์ยังบุรุด เดี๋ยวนะเบาเบาเบาลูกเบาเบาเบา
เดี๋ยวล้อมันสลบก่อนหมอ
มันติดสลบแล้วครับ
สลบเลยนะ
เลย
ของเขา
ต้มเลยนะครับ
เดี๋ยวค่าเลย
ทำหมันแป้งครับใส่ไหมมันมีกี่ตีฮะนี่
บอกหูเขา
แกงแต่แกงเหรอ
เดี๋ยวไปบ้านหมอน
สลบที่นี่เกียร์มีไง
เดี๋ยวพอกัน
ของหมูนะ
ตัดหูตัดคอนี่เหรอไม่หนาก็ อีก็ได้กับโดน
มาโดน
อันนี้เหมือนทำหมันเรื่องนี่ว่า
แค่วัดคอมัน
ก็เหม็นหรอก
ฮะ
เหี่ยวก็
เหี่ยวจะได้พี่
เหี่ยวบอกเขาใส่
เขาหายใจ
ใบมีนี่เห็นอยู่นี่ มีไหมก็มีไหมแต่แป๊บเอาไหมแต่แป๊บมาทางน้อยละ
ห้องน่ะ เอากระดาษ เอาไปดูดีด้วย
ดีแล้วดีแล้วค่ะดีแล้วประคองตรงหันดีแล้วค่ะเอาขวานไปดันตรงคอมันนะ
มาแล้วมาแล้ว
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
จะไหวก็
ช่วยกันได้อยู่
กันง่าย
ยักดึงตัวลงมา
ง่าย
ตัวออกมา
ง่างงมา
อะไร
ดึงไงดึงไงดึงไง มันจำเลย
โอ้พอแล้ว
ต่อที่นี่หวานเนี่ยฮะ
สามสี่นิ้วพี่
สามนิ้วสาม
โอ้ประมาณนี้กันเนาะ
ตรงน้ำนี่ไปเลยครับ
เอาขวางเลยบอก
เห็นเลยอ่ะ
อันนี้น้ำกินหมอน้ำกินอยู่นี่
สะอาดอยู่นี่นะคะ
นั่นน้ำเกี๊ยว
มาแล้วครับจะเอาน้ำแบบไหน สะอาดนี่ก็ได้
เอาน้ำนี่ดีกว่า
สะอาดดีกว่า
หมออายุได้กี่เดือนน่ะกี่ปีมาตัวนี้
อันนี้มาถึง
มาถึงปีแล้ว
เออพอเคี้ยวจ้ะ
คนดูแลมัน
แผลจำ
โอ้ปีหลายเดือนแล้วมัน ที่ถ้าบะจ่วยนี่วันหน้าไผ่ตายเนาะ
ตายเนาะ
พี่เจียเนาะกะข้ามถนนก็ยากยากทรมานเขาเห็น
แต่มันได้แดด ลองไปบอก
ไปดักหนูดักอย่างก็แหละ
นายดักซัดอยู่เลย
ตั้งแต่เมษาเนาะ
หมา3 เดือนหมาใหญ่ขึ้นจริงๆ หัวมันเข้าได้นอนหายใจลำบากกินคือ
พอขนาดเอาอันนั้นมันน้อยอยู่หัวมันน้อยอยู่มันดีเข้าแล้ว
อ๋อ
อันนี้มันดีเข้า
เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นใหญ่ ตัวข้าเนาะ ตัวข้าหมอ ใจเอาไปบ้าน